ร้านอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพามาดูชุดสี KR นะครับ ตัวนี้จะเป็น KR ท้ายเป็ดนะครับ ลูกค้า จะเป็นชุดสี KR ท้ายเป็ด แต่ว่าลูกค้าอยากได้ลายที่มันเป็นของท้ายแบนนะครับ ก็เลยสั่งกับทางร้าน จะมาในสีดำน้ำเงินนะครับ แล้วก็ท้ายท้ายก็จะเป็นสีเทา ถ้าเป็นตรงรุ่นก็คือจะเป็น KR ท้ายเป็ดดำเทานะครับตัวนี้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนสติกเกอร์ เอาสติกเกอร์ท้ายแบนมาแปะแทนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นงานตัดลายเข้ากับชุดสีครับ จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้เป็นน้ำเงินแก้วนะครับ ที่ลูกค้า request มาครับ ให้ดูสีใกล้ๆนะครับตัวนี้ สติกเกอร์นะครับสำหรับสติกเกอร์เราก็จะพ่นแลกเกอร์ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีดำเงานะครับ ตามรูปเลย ตรงสีน้ำเงินฝากระเป๋า ครับผม ตัวนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าตัด ตัดด้วยสีเหมือนกันตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นจะเป็นสีนะครับ พวกเนี้ยไม่ใช่สติกเกอร์ อ่าให้ดูถัง ตัวนี้ก็คือถังของลูกค้านะครับ ส่งมาให้ร้านทำสีให้ ส่วนเฟรมเนี่ย ส่วนเปลือกเนี่ย จะเป็นของทางร้านครับ ของลูกค้าก็จะส่งมาแค่ถังอย่างเดียวมามาทำสี แล้วก็คิดแค่ค่าทำสีถังกับราคาเปลือกชุดสีของเรานะครับ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับในคลิปมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรติดไปบ้างนะครับ ลมแรงนะครับ ตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเลย สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ คืออยากดูสีจริง เราก็เลยต้องทำคลิปไว้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับสีของทางร้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ทู เค นะครับบังโคลนจะเป็นบังโคลนทรงเดิมนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นบังโคลนโซนิกก็สั่งได้นะครับ ถ้าอยากได้บังโคลนโซนิกท้าย ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เราก็จะมาตัดเข้ากันกับท้ายของท้ายเป็ด ชิ้นท้ายหรือว่าชิ้นหน้าอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับ ด้านใน ส่วนคู่หน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกที่ที่ดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกของ Make in Thailand นะครับ ตัวนี้ ให้ลูกค้าดูตัวนี้ครับ Made in Thailand ตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจ สีแบบนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้ สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ในเพจก็คือเพจอะไหล่ไบค์ชอป เราพิมพ์ใน Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าอะไหล่ไบค์ชอปแล้วก็ไปคลิกตรงคำว่าเพจนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นเองนะครับอะไหล่ไบค์ชอป หรือใครขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้ ทางร้านมีชุดสีหลายรุ่นนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทร สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ครับ ไม่ว่าครับ จะซื้อไม่ซื้อ เรายินดีตอบนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ติดตามทางช่องทาง YouTube และติดตามทางเพจอะไหล่ไบค์ชอปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ